สวัสดีครับ ลพบุรีตะเกียงแคมป์นะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาล้างระบบตะเกียงนะครับ ให้ดูนะครับ ถอดทุกชิ้น อันนี้ก็คือการเช็คข้างนอกด้านนอกนะครับ ว่ามีรอยรั่วหรือเปล่านะครับ ขั้นต่อไปก็คือถอดสูบออกมาดู เปลี่ยนสูบนะครับทำการล้างสนิมข้างนอก ตรงนี้มีรอยรั่วนะครับ เราทำการเชื่อมด้วยตะกั่วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการเปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนเข็มนะครับ อันนี้ล้างถังนะครับ เปลี่ยนเข็มนะครับ เปลี่ยนหนังสูบเรียบร้อย ครับ เปลี่ยนวาล์วลิ้นลม นะครับ ล้างทำความสะอาดตัวพ่นไฟนะครับ เปลี่ยนลูกยางตัวเบรกไฟนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยตัวนี้ ประกอบเสร็จก็เก็บเข้าเหมือนเดิม ตอนนี้ใส่ลิ้นลมเข้าไป ในถังไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างในลิ้นลม ต่อมานะครับ เราก็มาทำการ จุดเช็คระบบดูนะครับ ว่ามีตรงไหนมันซึมมันรั่วหรือไม่นะครับ เร่งหลีไปเร่งหลีมาอย่างเงี้ยครับ ทำให้เข็มแทงขึ้นแทงลงดูนะครับ จะได้ไล่เขม่าได้นะครับ ตัวนี้แสงสวยครับ ไม่มีปัญหา ตัวนี้ ยี่ห้อ Standard Make in เยอรมัน 500 แรงนะครับตัวนี้ เร่งหลีปกติ เก็บลมอยู่ครับ นะครับ Make in เยอรมัน สังเกตง่ายๆ ถ้า ระบบเก็บลมไม่อยู่ เก็บลมไม่ได้นะ แสงมันจะโลนะครับ ไอ้ไส้ตะเกียงมันจะดำครับ มันจะไม่ขาวอย่างนี้ครับ ระบบดีแล้วครับ ก็เตรียมทำความสะอาดเช็คส่งคืนลูกค้าได้ เราเช็คลิ้นลมก็คือเรากดนะครับ กดดูนะครับว่า ตึงมือไหม สูบไปแล้วไม่ว่าวไม่หวานนะครับ แสดงว่าหนังสูบใช้ได้ครับ นี่ครับ ถ้ามันตึงมือเนี่ยโอเคเลยครับ กินลมดี ต่อไปนะครับ เราก็ทำการจูนนะครับ จูนระบบ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดอากาศเข้าออกนะครับ จูนให้แสงมันขาวนะครับ แสงมันเหลืองแสดงว่าอากาศเข้าเยอะ นะครับ เนี่ยครับไฟลุกนะครับ ลักษณะนี้เลย หมุนเข้าหมุนออก เล่นง่ายครับตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันก๊าซ ใช้น้ำมันก๊าซนะครับถ้าไม่มีก็ ยังไม่เคยใช้น้ำมันโซล่าดูนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า นะครับมานั่งจุดเล่นกันนะครับ ซ่อมล้างระบบตะเกียงทุกชนิดนะครับ จากลพบุรีตะเกียงแคมป์นะครับ เรารับล้างทุกชนิดเลยรับซ่อมทุกชนิด นะครับ 0934924941 นะครับสนใจส่งเข้ามาได้เลย แพ็คมาดีๆราคาเริ่มต้นที่300 บาท ถ้าไม่มีเปลี่ยน อะไรนะครับไม่คิดเพิ่ม ไม่รวมส่งกลับนะครับ ลูกค้าต้องเสียค่าส่งให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เทอร์มอสนะครับ จากอเมริกา มีปัญหาเรื่อง ไม่กินลมนะครับ เราเปลี่ยน O-ring แล้วก็ทำการเชื่อม ตัว ลิ้นลมนะครับใช้ได้นะครับ2ไส้ สภาพยับมาเลย เทอร์มอส อเมริกาตัวนี้ จุดไม่ติดนะครับก็ทำการจุดติดแล้วครับ ยี่ห้อเซียนะครับปี 1968 นะครับแสงดีมาก หลักล่างขึ้นเกลือนะครับขึ้นเกลือสีเขียวนะครับตัวนี้ เราทำการล้างระบบล้างถังให้ใหม่ นะครับเร่งรีปกติ ไฟแรงมาก สวยงามนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตะเกียงรั้วนะครับ ตะเกียงรั้วลูกค้าให้มาล้างสนิมแล้วก็ เปลี่ยนไส้ให้ใหม่ ก็จุดเทสให้ดู สวยงามครับ นะครับ สนใจนะครับ ส่งเข้ามาได้นะครับ 0934924941 นะครับ ลพบุรีตะเกียงแคมป์ครับ ยินดีให้บริการนะครับ เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับจะทำระบบจุดติดให้ดูนะครับสวัสดีครับ